โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะมาแนะนำแนวทางการฝึก dip แล้วก็ L-sit สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลยจะ dip แบบนี้นะ อันนี้ dip แบบอันนี้ dip แบบ street นะครับหลังจะโกงๆแบบนี้ อันนี้ dip แบบโฟกัสหน้าอกนะหน้าอกมันจะแอนพับสะบักหลังแบบนี้ ก็คือเดี๋ยววันนี้เรามาดูสาธิตสำหรับมือใหม่ที่ผ่านพื้นฐานมาแล้วแล้วจะเริ่มฝึก dip นะว่าเขาจะฝึก dip แบบไหนนะผมทำให้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้มือใหม่ได้ลองเลยลองแบบไม่รู้เลยนะว่าจะเริ่มยังไงก่อนมาคุณคิม เราลองกัน ลอง dip แบบที่เห็นเมื่อกี้เลยดูว่าทำได้แค่ไหน งอขานิดนึง อ่าโอเคขานิดนึง อ่าโอเคพอ เมื่อกี้คุณคิม dip สองทีจะสังเกตได้เลยว่าขามันจะโยกมันจะแกว่งมันจะอะไรแบบนี้ไหมทีนี้เริ่มต้นเลยนะครับให้เราฝึกสำหรับมือใหม่นะให้เริ่มต้นให้ฝึกขึ้นไป ดึงแขนตึงแบบนี้นะแล้วก็กดไหล่ขึ้นไปอย่างนี้อย่าให้ไหล่ห่อแบบนี้ดึงไหล่ขึ้นไปแบบนี้หลังจากนั้นงอขาแล้วเกร็งตัวให้นิ่งๆแบบนี้ก่อน คุมตัวให้นิ่งนะอย่าให้ตัวมันแกว่งแบบนี้ คุมตัวให้นิ่งๆแค่นี้ก่อนเป็นเวทเริ่มต้นมา ยืดให้สุดแขนนะเพราะแค่ยืดสุดแขนหน้าอกมันก็บีบแล้ว งอขา คุมตัวให้นิ่งยืดให้สุดแขนถูกต้องตรงนี้ห้ามห่อ เออยืดขึ้นไป แค่นี้แหละค้างไว้สิบนับก่อนเซตแรก เดี๋ยวนี้ให้คุณทิมสาธิตให้ดูสามเซตเลยท่าแรกท่า dip นะฝากติดตามท่าต่อไปด้วย อันนี้ฉายาใหม่ก็คือบุรุษมิเลียน โอเค แค่นี้แหละแค่นี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวเป็นเซตที่สองนะครับเซตที่สองก็จะให้คุณคิมเริ่มฝึกงอแขนแต่เรางอแขนแบบไม่เอาตัวแกว ให้เริ่มงอแขนแบบนี้นะ นิดเดียวนะไม่ต้องลงแบบเยอะแบบผมนะเอาแค่นิดเดียวก่อนขอให้ตัวมันนิ่งๆก่อน ตัวนิ่งๆแล้วก็เก่งลงแบบนี้นะในเซตที่สองเดี๋ยวให้คุณคิมมาสาธิตให้ดู พร้อมยัง อย่าให้พร้อมก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบคลิปมันตัดต่อได้
ยากเหมือนกัน
นะ
แค่ยืนเฉย
ยากมันหนักมันไม่ได้ยากมันหนัก
แค่ แค่ยืนเฉยๆยังแบบ
เก่งลงนิดเดียวนะเก่งลงแค่นิดเดียวพอไม่ต้องลงเยอะไม่ต้องลงสุดลงอะไรเลยเราต้องเรียนรู้การบีบหน้าอกอ่ะยืดขึ้นนี่ก็บีบหน้าอกแล้ว งอแขนก็ขยายหน้าอกหลังแขนทำงานอยู่แล้วหัวไหล่ทำงานอยู่แล้วไม่ต้องไปซีเรียสมัน ลองดูคุมตัวนิ่ง ก่อนงอขาคุมตัวให้นิ่งก่อนเออ นี่งอศอกไปข้างหลังนิดเดียวแล้วก็ดันขึ้น ขึ้นให้สุด เน้นขึ้นให้สุด อย่าให้ไหล่หอ กลางสะบักด้วยเออนั่นแหละ นั่นแหละช้าๆไม่ต้องรีบเอาให้นิ่งๆไหวแค่ไหนเอาแค่นั้นห้าทีก็เหลือเฟือแล้ว เออเหลือทิ้งเหลือทิ้งอะไรพักก่อน
โอ้กินแรงมากครับ
ก็คือเราต้องฝึกเราต้องฝึกแบบนี้นะ ให้มันแบบให้มันคล่องก่อนให้มันสามารถแบบควบคุมตัวได้แบบไม่ใช่ลงแล้วตัวแกว่งอย่างเงี้ยแล้วก็ดันขึ้นอย่างเงี้ยไม่ได้นะต้องคุมให้ตัวนิ่งก่อนพอตัวนิ่งทีนี้เราจะแอนอก dip เพื่อโฟกัสหน้าอกหรือว่าเราจะดึงสะบัก dip เพื่อโฟกัสท่ายากอะไรแบบนี้ก็อยู่ที่เราแล้ว เดี๋ยวเราคุณคิมพร้อมแล้วก็มาเซตที่สามอีก ไหนชื่อท่า อาจจะโดนหน้าอกลองคิดภาพดูต้องใช้แขนใช้ไหล่ใช้หลังคุมตัวให้นิ่งหน่อยต้องไปแอนอก dip นี้ จริงๆฝึกกับวิดพื้นอะโฟกัสง่ายกว่านี้ แต่เราต้องไปท่ายากเลย พัฒนาไวกว่า เวทพื้นฐานนะจริง นิ่ง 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 โอเคก็นี่ครับวิธีการฝึก dip เริ่มต้นนะให้เริ่มจากเกร็งคางแล้วก็งอแขนทีละนิดก่อนแล้วก็ฟอร์มความถูกต้องจะลงลึกจะโฟกัสหน้าอกจะต่อยอดท่ายากไงเดี๋ยวเราไปพัฒนาเอาในอนาคตนะครับวันนี้ก็เป็น weight เริ่มต้นสำหรับท่า dip ก่อน